ได้เวลา อาหารแลงแล้วเด้อ กินข้าวคนเดียวค่ะวันนี้ทานข้าวคนเดียวค่ะคุณแม่ยังไม่มาเอ้ยคุณแม่ไปขอนแก่นนะคะน่าจะกลับพรุ่งนี้นะคะ หนาวบอ หนาวค่ะแต่ว่า อาบน้ำเรียบร้อยแล้วบ่ย่านหนาวดอก อาบแล้วก็อุ่นโอแต่ว่าน้ำเย็นเย็นน้ำคือจังอยู่น้ำแข็งนี่ล่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะคุณหมูหวานมาทานข้าวด้วยกันค่ะเบิงเด้อเบิงกับข้าวเนาะ นี่เด้อ ต้มบักหอย ตำแจ่วสวัสดีค่ะพี่ปีวิชาแล้วก็นี่เลย ทอดปลา ทอดปลา แล้วก็ นี่ไข่ตุ๋นทำเป็นด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ชิมเลยนะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่ากินได้ไหม สุกบ่น้อ อ่ะสุกอุ้ยตายแล้วมันคือจังบ่สุกนี่ล่ะ เนี่ย อ๋ออร่อยกินได้ แต่มัน ไม่นัว ได้อันนี้ปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าบองมันก็จะ แข็งๆนิดๆนะคะเพราะว่า มันหนาวค่ะ อันนี้ยอดมะม่วงหิมพานต์ชอบกินค่ะ อร่อยมาก กินข้าวคนเดียวค่ะ ก็เลย อยากจะชวนเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันอันนี้บักหอย จิ้มแจ่ว นี่ แบบ แบบดัง มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน กินข้าวผู้เดียว แบบแซ่บ บักหอยขมผู้ใดมากินแน่ ต้มบักหอย นี่ แซ่บมากเลย นี่เป็นตัวเลยนะคะ อร่อยแซ่บ ชอบค่ะ ผู้ใดมักบักหอยมาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน นี่ เป็นตัวเลยนะคะ กินแจ่ว แซ่บ เผ็ดมากเลย แซ่บ กินตะกับแล้วบัด บ้านติดถนนเด้อค่ะ ฝุ่นก็สิหลายแน่ เสียงรถก็สิดังแน่นะคะ จิ้มบักหอย แซ่บ ชอบกินกับ ยอดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็ปลาแดดเดียว เดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าทำไมฝนไม่กินข้าว ไม่กินข้าวเหนียว ไม่ต้องสงสัยนะคะ แซ่บ ฝนกินข้าวสวยเพราะว่า ข้าวเหนียวฝนกินมากไม่ได้ ฝนมีปัญหาเรื่องลำไส้ กินได้แต่ว่ากินได้แค่ วันละมื้อนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวชวนทุกคนกินข้าว เดี๋ยว ลงมือแล้วกัน เดี๋ยวทุกคนน้ำลายสอกันไปกับฝนนะคะ สวัสดีค่ะ